คลิปตอบคำถาม Green Card Lottery เรียนจบกศน.อย่างเดียวสมัคร Green Card Lottery ได้หรือไม่ ตอบเลยว่าสมัครไม่ได้คุณสมบัติไม่ผ่านนะคะ ถ้าเรียนจบกศน.อย่างเดียว แล้วคุณไม่ได้เรียนต่อ ปวส หรืออนุปริญญาหรือไปต่อปริญญาตรี แล้วเรียกว่าสมัครไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเรียนต่อปริญญาตรีแล้วกำลังอยู่ในช่วงศึกษาปริญญาตรีอะไรพวกนี้เนี่ย คุณก็สามารถที่จะมีโอกาสสมัครได้เช่นกันนะคะ แต่ทีนี้บอกอย่างหนึ่งนะคะว่าสำหรับใครหลายๆคนที่พี่มดแนะนำไปแล้วว่าถ้าเรียนจบกศน.แล้วคุณไปทำงานเนี่ยมันก็มีสาขาอาชีพต่างๆมากมาย คุณสามารถที่จะไปเช็คอาชีพหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่ได้ณปัจจุบันนี้นะคะ โดยที่ตอนที่คุณกรอกใบสมัครตอนนี้มันปี DV สองพันยี่สิบห้า เนาะ ตอนที่กรอกใบสมัครเนี่ยมันจะไม่มีต้องมันจะไม่มีช่องไหนให้ติ๊กตำแหน่งหน้าที่การงาน เพียงแต่ว่าคุณจะต้องไปติ๊กช่องวุฒิการศึกษาสูงสุดก็คือ High School No Degree นะคะ ทีนี้ในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็บอกว่าให้คุณเนี่ยไปเช็คอาชีพของคุณก่อนในเว็บไซต์ โอ เน็ต ออนไลน์ ซึ่งตามกฎเกณฑ์แล้วเนี่ยนะคะ คุณจะต้องไปคุณจะต้องมี เอส วี พี เจ็ด ขึ้นไปนะ เจ็ด ขึ้นไปเนี่ย เอส วี พี เนี่ยมันพูดง่ายๆก็คือว่ามันจะต้องเป็นการ training ในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเนี่ยอย่างน้อย สอง ปี ภายใน ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แล้ว job หรือตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยมันจะอยู่ในโซน สี่ โซน ห้า นะคะ คุณสมบัติถึงจะผ่าน อันนี้คือสมัครได้ เน้นย้ำอีกครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสมบัติไม่ผ่านเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งสมัครปีนี้ ไปทำคุณสมบัติตัวเองให้ผ่านก่อน คุณสามารถที่จะไปเรียนต่อ ปวส หรืออนุปริญญาก็ได้นะคะ คือมันอย่างน้อย สอง ปีนะ รับรองว่าคุณสมัครได้แน่นอนนะคะ คือที่พี่มดเตือนบอกว่าอย่าสมัครเนี่ย พี่มดไม่ได้พูดเอง คือใน ดี วี Instruction ถ้าเกิดว่าทุกคนอ่าน พี่มด พี่มดมั่นใจว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อ่าน ดี วี Instruction เขาเขียนเอาไว้เลยนะคะ ตัวหนาๆเลยว่าถ้าเกิดคุณสมบัติไม่ผ่านเนี่ย อย่าเพิ่งสมัครนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมัครมาแล้วเนี่ย พอไปถึงวันสัมภาษณ์คุณก็จะโดนปฏิเสธวีซ่าอยู่ดี เพราะว่าคุณ คุณสมบัติของคุณไม่ผ่านตั้งแต่แรกแล้ว ทีนี้ อ่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนพี่น้องหลายคนก็แบบอยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแบบว่าอ่าลองไปเผื่อจะฟลุกผ่านอ่ะถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้แต่ทีนี้เนี่ยคุณก็ต้องแบกรับความเสี่ยงเอาเองนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยตอนสมัครนะมันสมัครฟรีจริงแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าได้รับเลือกขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่การันตีอยู่ดีว่า คุณเนี่ยอาจะได้วีซ่าทุกคนใช่ไหมคะ เนื่องจากว่ามันจะต้องมี case number อะไรแบบนี้แล้วแล้วถ้าเกิดว่าคุณได้ case number ต้นๆเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์สัมภาษณ์ก่อนถูกป่ะ แล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะเช่นการแปลเอกสารการตรวจสุขภาพการฉีดวัคซีนแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการ สัมภาษณ์วีซ่าสามร้อย สามร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า คุณเรียกว่า มีเงินเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายที่จะ support ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรมันก็คืออย่างน้อยบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเสี่ยงโชคอ่ะอันนี้พี่มดก็ไม่ว่ากันก็ทำไปนะคะ เพียงแต่ว่าอยากจะให้ keep in mind ว่ามันมีโอกาสที่จะโดนปฏิเสธวีซ่าหรือมีโอกาสที่จะไม่ผ่านเนี่ยสูงมาก ตั้งแต่ทำคลิป Green Card Lottery มาเนี่ยนะคะ ก็จะมีเพื่อนพี่น้องเนี่ยถามพี่มดเยอะมากชอบส่งคำถามมาประมาณว่าทำงานตำแหน่งนี้บริษัทนี้ทำมา ห้า ปี สิบ ปีแล้วเนี่ยสมัครได้ไหมคะ กราบขออภัยทุกคนนะคะ บอกตามตรงเลยว่าตอบแทนไม่ได้จริงๆ เพราะว่าส่วนตัวแล้วพี่มดไม่รู้แบบว่าลักษณะหน้าที่การงานว่าเป็นอย่างไร แต่จากที่เคยพยายามเช็คให้กับพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านแล้วเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะคนที่เรียนจบกศนอย่างเดียวแล้วไปทำงานในสาขาอาชีพต่างๆเนี่ยคุณสมบัติไม่ค่อยผ่านกันนะคะ ก็จะมีแค่แบบว่าประมาณ เอส วี พี อยู่ที่ประมาณ สี่ห้า หรือว่าแค่ หกเจ็ด ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นแบบผู้จัดการร้านอาหาร หรือว่าเป็นช่างเสริมสวย เป็นช่างต่อขนตา หรือว่าทำงานเลขา ทำงานแอดมินอะไรแบบนี้นะคะ มันไม่ มันไม่ค่อยผ่าน เอส วี พี มันไม่ค่อยถึง เจ็ด ถ้าเกิดว่าวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ไม่แน่ใจเนี่ยว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของเราเนี่ยมันสามารถที่จะสมัคร dv lottery ได้หรือไม่เนี่ยนะคะ ก็อยากจะให้คุณเนี่ยลองใช้ตำแหน่งของตัวเองใช่ไหมคะ เป็นภาษาไทยแล้วพิมพ์ค้นหาใน Google แล้วก็ใส่คำแบบเป็นภาษาอังกฤษนะให้ Google แปลให้คุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นก็เอาเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ โอ เน็ต ออนไลน์ ซึ่งพี่มดเคยสอนวิธีเช็คเอาไว้แล้วนะคะ ก็คือจะอยู่ในคลิปนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า วิธีอีกง่ายๆวิธีหนึ่งถ้าอยากจะรู้ว่าเอ้ยใครตำแหน่งไหนเนี่ยนะถึงจะสมัคร Green Card Lottery ได้ใช่ไหมคะ เข้าไปใน โอ เน็ต ออนไลน์เลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกไอ้ตรงแบบว่า Job Zone สี่เนี่ย Job Zone สี่เนี่ยผ่านแน่นอน ถ้าเกิดว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะคะ อยู่ใน Job Zone สี่ Job Zone สี่เนี่ยมีมีตำแหน่งการหน้าที่การงานเนี่ยประมาณ สองร้อย กว่ารายการ สองร้อย กว่า job นะคะ ถ้าเกิดยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยนะคะ พี่มดบอกเลยว่า ตำแหน่งพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักบัญชีวิศวกรสถาปัตยกรรม แล้วก็เป็นสมมติถ้าเกิดเป็นเซลล์ก็จะเป็นแบบว่าเป็น sales manager เป็นผู้จัดการพวกเกี่ยวกับทางด้านนักวิเคราะห์นักวิจัย หรือแม้แต่กระทั่งแบบถ้าเกิดนักโฆษณาก็ต้องเป็นตำแหน่งสูงๆ หรือถ้าเกิดเป็นบางทีก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้านแบบคอมพิวเตอร์หรือ software engineer แล้วก็ ครูหรือว่าจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลอะไรแบบนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งที่คุณจะต้องไปเรียนต่อ คุณไม่สามารถที่จะแบบว่าจบกศนแล้ว คุณไปทำงานพวกนี้ไม่ได้อยู่ดีไงพี่มดถึงบอกว่าถ้าเกิดคุณสมบัติไม่พร้อมก็ไปเรียนต่อก่อนนะคะ เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ก็ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแบบรู้รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะทำอะไรสมัครอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าทุกอาชีพเนี่ยจะสมัครได้ อย่างที่บอกไปต้นคลิปแล้ว ถ้าเกิดว่าสมัครไปแล้วเกิดได้ขึ้นมาเนี่ยพอถึงเวลาแล้วไปเคลมสิทธิ์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเสียเงินเสียเวลาแล้วก็เสียความรู้สึกเปล่าๆ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย